สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำ random นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในพลังงานหัวข้อนะคะ มาทำ random ในหัวข้อเนาะ คนที่แอบคิดถึงคุณนะ คนที่แอบคิดถึงคุณนะคะ ตอนนี้เนาะว่าเขานะคะ เขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นกำลังคิดถึงคุณอ่าลืมคุณไม่ได้ หรือเขากำลังว้าวุ่นในเรื่องคุณนะนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะทำไมเขาถึงได้ว้าวุ่นในเรื่องของคุณนะคะทำไมเขาถึงโฟกัสที่เรื่องของคุณนะนะคะ เดี๋ยวมาขอเช็คพลังงานของคนคนนั้นกันเลยนะคะ ให้คุณนึกถึงคนคนนั้นนะนะคะ คนที่คุณคนคิดถึงคุณน่ะ คนที่เขามีใจแบบว่าชอบคุณหรือแอบคิดถึงคุณ แล้วคุณก็อาจจะมีการรู้บ้างหรือ หรือคุณที่ยังหรือคุณเองก็ยังไม่รู้นะ ว่าเขามีความแอบคิดถึงคุณอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณรู้คร่าวๆก็ได้เนาะนะคะ ให้คุณนึกถึงนะ ให้คุณนึกถึงหน้าคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากใช่ไหมทำไมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนะคะ อืม เขาเป็นคนที่นะคะ เป็น เป็นคนที่มีความแปดถ้วยเนาะ เป็นคนที่อาจจะมีปัญหาในความรักนะคะ หรือบางคนเนาะ อาจจะเป็นคนที่ว่าออกจากความสัมพันธ์เก่า หรือเป็นคนเก่าของเรานะ หรือเป็นคนเก่าของเรา หรือเป็น เป็นแฟนเก่า เป็นคนเก่าที่มีการเลิกลากันไปแล้ว หรืออ่าคนที่กำลังมีการขัดใจกันในช่วงนี้นะคะ มีการโกรธกันนะคะ มีการเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือมีการงอนกันยังไม่คุยกันเลยในช่วงนี้นะนะคะ มันเป็นพลังงานของแปดถ้วยนะ พลังงานของคนกำลังจะ เสียใจ หรือพลังงานของคนที่เดินออกจากความรักความสัมพันธ์ทั้งที่ความรักยังดีอยู่เลยเห็นไหม ทั้งที่ยังรักเออนะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์ในความรักนะคะ เดินออกจากความรักหันหลังให้กับความรัก พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าโดยไม่รู้จุดหมายนะ คนคนนี้นะคะเนาะเป็นพลังงานของแปดถ้วยนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะ นี่คือพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะเนาะอ่านะคะเนี่ยเขาเนี่ยไม่พร้อมที่เขาไม่พร้อมที่เขาจะเดินออกจากคุณน่ะแต่เขาจำใจต้องเดินออกไปเพราะเนื่องด้วยสาเหตุอะไรตรงนี้พี่หมอไม่รู้นะนะคะ แต่เขายังลืมคุณไม่ได้อ่ะนะคะ คนคนนี้ยังลืมคุณไม่ได้ เขาไม่พร้อมที่จะ move on ด้วยซ้ำเขาไม่พร้อมที่จะออยู่กับปัญหาตรงนี้ด้วยซ้ำนะแบบว่ามันเหมือนอะไรที่ต้องไปตายดาบหน้า มันเหมือนอะไรที่ว่าเขาจะต้องเอ่อเดิน เดินทางไปโดยที่ไม่รู้จุดหมายนะคะเนาะเขาได้เดินหันหลังให้กับความรักทั้งที่เขายังรักอยู่อะไรประมาณนี้เนาะในจิตใจก้นบึ้งของเขาเขายังรักคุณเขาอยากกลับมาหาคุณอัศวินถ้วยเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะเนาะคนคนนี้นะนะคะให้คุณนึกถึงเขานะนะคะเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะในในฐานะถ้าเป็นแฟนเก่าแล้วเดินออกจากความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักอยู่เขาอยากกลับมาหาคุณอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะทั้งที่ใจเขาเนี่ยยังไม่อยากไปจากคุณเลยนะนะคะหรือถ้าเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนก็อยากกลับมาคืนดีกลับมาสานสัมพันธ์อยากกลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันเหมือนเดิมอยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะเนาะหรือถ้าเป็นพี่น้องถ้าขัดใจกันหรือเดินหันหลังให้กันตรงนี้ถ้ามีการโกรธกันเคืองกันเขาอยากกลับมานะอยากกลับมาขอโทษอยากกลับมาขอความ อยากกลับมาขอโอกาสเอออยากกลับมาเป็นเพื่อนอยากกลับมาเป็นพี่น้องเหมือนเดิมอยากกลับมาเป็นแฟนมาเป็นคนรักนะคะตอนนี้ใจเขาคิดอย่างนี้เลยนะนะคะเนี่ยเห็นไหม The Lover ขึ้นมาถ้าเป็นคนรักบ่งบอกได้เลยชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ เขายังมีความรักความห่วงหาคุณอยู่เลย The Lover ขึ้นมานะคะเขามีเกณฑ์ที่จะมาขอคืนดีกับคุณด้วยนะนะคะแต่ไม่รู้ว่าคุณจะเปิดรับเขาหรือเปล่าจะให้โอกาสตรงนั้นเขาไหมนะคะแต่ใจของเขาเขาคิดได้เขาอยากกลับมาขอความสัมพันธ์ขอโอกาสคุณนะคะ The Lover ขึ้นมาเนาะเขาพร้อมที่จะกลับมาปรับปรุงตัวเองนะคะเนาะในในทุกๆด้านที่เขาทำผิดไปเขาอยากกลับมาขอโทษเขาอยากมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณนะเขายังลืมคุณไม่ได้เขายังมีความห่วงหาคุณนะคะเนาะถ้าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็อยากกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาขอโอกาสนะคะเริ่มต้นใหม่เนาะอะไรประมาณนี้นะมันอ่านได้หลายอย่างนะคะเนาะ อืมนี่นะคะ The Judgment ขึ้นมานะบ่งบอกแล้วว่าคนคนนี้ที่เดินจากคุณไปเขาคิดได้เขาเป็นคนที่มีความคิดเยอะกว่าเดิมเขาเป็นคนที่กลับไปหรือเขาเป็นคนที่เดินออกจากคุณไปแล้วเขาคิดอะไรอะไรแบบได้หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเขาเสียเสียสิ่งของที่มีค่าสำหรับเขาไปนะคะเขารู้สึกผิดนะตอนนี้เขาอยากกลับมาปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปและเขาได้มองไปในอนาคตข้างหน้าเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะแล้วเขาก็ต้องการที่จะรับผิดชอบทั้งหมดนะสิ่งที่เขาทำลงไปเนาะอ่านะคะ The Judgment ขึ้นมาเนาะเขาเป็นคนที่คิดได้แล้วเนาะช่วงนี้เวลานี้นะคะเนาะเขาเป็นคนที่แบบว่าอ่าอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดพลาดไปมันกลับมาดีกว่าเดิมเขาอยากกลับมาแก้ไขนะคะตรงที่มันผิดพลาดไปและอยากเดินไปพร้อมกับคุณในวันข้างหน้าและทำให้ดีที่สุดนะ The Judgment เขาคิดได้นะคะในช่วงนี้เวลานี้เลยนะแล้วก็ถ้าเป็นในตำแหน่งเพื่อนตำแหน่งพี่น้องเขาก็คิดได้นะคะเขาก็อยากกลับมาสานสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนและพี่น้องเหมือนเดิมนะมันอ่านได้สามอย่างเลยนะเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหม เขาคิดถึงคุณ เขาไม่มีทางออกด้วยนะ แปดดาบล้อมรอบตัวเขา เขามีอุปสรรคมากมาย เขาโฟกัสแต่เรื่องคุณ เขาไม่มีทางออก เขาได้แต่นิ่งคิด เขาได้แต่อยากกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป เขาเป็นคนที่ เอ่อ ก่อนหน้านี้อาจจะ โดนปิดหูปิดตา หรืออาจจะ เป็นคนที่ประมาทนะ ทำอะไรเลินเล่อ หรือทำอะไรโดยที่ไม่คิดนะคะ มันเป็นแปดดาบเนาะ มันเป็นอุปสรรคมากมายสำหรับตัวเขาเลยนะ เป็นดาบล้อมรอบ เขาไม่มีทางที่ เขามีความคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ตอนนี้ในใจของเขานะ มันมันคิดได้สองอย่างนะคะถ้าเป็นไปได้เขาอยากกลับมาแบบที่พี่หมอพูดนะคะ แต่ตอนนี้เขาคิดว่าโอกาสมันคงจะไม่มี มันเป็นแปดดาบเห็นไหม คุณคงไม่ให้โอกาสอะไรกับเขานะ เขาคิดสองอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมนะคะ ดาบล้อมรอบหาทางออกไม่ได้ เป็นคนที่ทุกข์ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะถ้าเป็นแฟนก็จะทุกข์ในด้านของความรักที่ทำผิดกับคุณ แต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็มีความทุกข์ที่ทำผิดกับ พี่น้อง แต่ถ้าเป็นในกัลยาณมิตรก็มีความผิด มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร อยากกลับมาขอเริ่มต้นใหม่เริ่มสิ่งที่ดีใหม่ๆเนาะนะคะ อ่า เนี่ยเห็นไหมนะคะ เขาคิดได้แล้วกับสิ่งที่เขาทำบางครั้งเนาะ บางครั้งเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อ มีทิฐิอีโก้ หรือทำอะไรไม่คิดลงไปก่อนหน้านี้นะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหมความทิฐิอีโก้ ความใจร้อนของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่โมโห ขี้หงุดหงิด แล้วก็อาจจะทำให้เสียคุณไปอะไรประมาณนี้ เขาเริ่มคิดได้ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ เขาได้คิดหลายสิ่งหลายอย่าง เขาได้ทบทวนนะคะเนาะ ปัญหาตอนนี้ปัญหาทางออกไม่ได้นะคะ เด็กถือดาบขึ้นมาเนาะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ เป็นอะไรที่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยคือเขาได้แบบนั่งเมอ นั่งรอเวลาฟิกเวลาสิ่งที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ เขาไม่ปล่อยวางเลยนะตอนนี้ เห็นไหม สิ่งที่ดีๆยื่นโอกาสมาให้เขา เขายังไม่รับเลยนะคะ เขายังไม่รับเลย เขาต้องการจะกลับมาหาคุณน่ะ อะไรที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาความรักใหม่ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมาหาเขา แต่เขาไม่เปิดรับเลย เห็นไหม เขาไม่เปิดรับมันเลยอ่ะนะคะ ไม่เปิดรับโอกาสสิ่งที่ดีเลยนะ เขาต้องการที่จะกลับมาหาคุณ แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดให้ เปิดโอกาสให้เขาได้แก้ไขตัวเองไหม แต่พี่หมอเชื่อว่าบางคนอาจจะยังลืมเขาไม่ได้นะ คุณเองคุณก็ยังมีความห่วงหาเขา The Empress ขึ้นมา พี่หมอเชื่อว่าคุณต้องให้โอกาสเขาแน่เลย เพราะมันเป็น The Empress ขึ้นมาเขาคิดได้ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด เป็นคนที่ผลักดันชีวิตของเขาให้ดีที่สุดในวันที่ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยเขาคิดได้แล้วว่าเขาเขาเขาเป็นคนที่บอกว่าคุณเนี่ยมีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขา เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่ คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับในชีวิตเขาแล้วนะ ตอนนี้เขาคิดได้แล้วนะคะ อ่า ยังไงแล้วเนาะ พี่หมอต้องนะ พี่หมอต้องขออ่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเนาะ อยู่ที่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ นะคะอ่ายังไงแล้วพี่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่จบไปแล้วนะคะอ่าพบอ่ายังไงแล้วถ้าเกิดพลังงานใครตรงยังไงก็กดรับเอาไว้นะคะ ใครชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอนะคะ ในการทำคลิปครั้งต่อไป หรือถ้าใครพลังงานไม่ตรงยังไง หรือไม่ชอบยังไง สามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้นะ หรือจะดูต่อก็ดูได้นะคะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ